สวัสดีค่ะ เจอกันกับอัญญาบอนสีในส่วนของ EP นี้แม่ค้ามีไม้กระถาง 8 นิ้ว ไม้เลี้ยงนอกตู้มานำเสนอทั้งหมดจะเป็นลูกไม้ เป็นลูกไม้ที่เพาะมาจากเมล็ดของบอนสี เป็นไม้ที่ยังไม่มีชื่อ กรณีบอนสีนะคะ ไม่ว่าจะเกิดจากไม้โบราณ ไม้ด่าง ไม้ป้าย แม่อุ้มฝักหรือว่าเกสรที่นำมาผสมนะคะ จะเป็นไม้แรต่างๆ กรณีที่เพาะมาจากเมล็ดของบอนสีเพาะออกมาแล้ว เราจะเรียกรวมๆทั้งหมดนะคะ กันว่าลูกไม้ กรณีไม้ต้นนั้นๆ มีชื่อเรียกขนานนาม นั่นหมายถึงว่าผู้ครอบครองนะคะ มีความชื่นชอบสวยสะดุดตา มีเอกลักษณ์โดดเด่น ตรงนั้นผู้ครอบครองสามารถนะคะนำไปยื่นขอจดจองตั้งชื่อนะคะ หรือว่าขึ้นทะเบียนการจดชื่อก็จะเป็นในส่วนของบอนสีที่มีชื่อเรียกแทนตัวเป็นลำดับถัดไปนะคะ ทั้งหมดเป็นกระถาง 8 นิ้ว แม่ค้าทำการเลี้ยงนอกตู้ เน้นย้ำในส่วนของไม้นอกตู้ของทางบ้านสวนอัญญาบอนสี เราจะทำการปลูกลงกระถาง 8 นิ้วนะคะ ตั้งพื้นไว้แบบนี้ไม่ได้ขังแล้วก็ไม่ได้รองน้ำ ระบบน้ำนะคะ เราจะใช้เป็นระบบสปริงเกอร์ด้านบน มีการพรมแล้วก็รดน้ำให้นะคะ 1 สัปดาห์จะอยู่ที่ 2-3 ครั้งต่อ 1 สัปดาห์ ระยะเวลาที่ทางเรารดหรือว่าพรมน้ำนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศนะคะ ช่วงไหนที่ร้อนมากนะคะ พื้นหรือว่าดินที่อยู่ในกระถางแห้ง เราก็จะเพิ่มจำนวนครั้งในการเปิดสปริงเกอร์นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงไหนที่อากาศเย็นๆหรือว่ามีฝนตกนะคะ ก็จะรดอยู่ราวๆ1สัปดาห์2ครั้งนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการดูแลแล้วก็วิธีการเลี้ยงดูบอนสีนอกตู้ของเรานะคะ ทั้งหมดจะเป็นไม้กระถาง 8 นิ้วทั้งหมดเลย แม่ค้าจะยกให้ดูทีละกระถาง ในส่วนของราคาที่แม่ค้าแจ้งไปนะคะ ราคาทั้งหมดจะเป็นราคารวมค่าจัดส่งให้แล้ว คุณลูกค้าจะสะดวกแบบโอน หรือว่าจะสะดวกแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ เราไม่ได้ทำการบวกเพิ่มเป็นราคา ก็จะคิดนะคะ ตามราคาที่แม่ค้าแจ้งไปได้เลย ทั้งหมด EP นี้เป็นลูกไม้กระถาง 8 นิ้ว ราคา 250 บาทนะคะ เป็นราคารวมส่งแล้วก็เป็นราคาเก็บเงินปลายทางทุกกระถาง คุณลูกค้าสามารถเข้ามาดูหน้าไม้ พิจารณาได้ตามที่แม่ค้านำเสนอ ลูกไม้แม่ค้าจะยกให้ดูทีละกระถาง ไม่มีสำรองนะคะ ยังไงก็ถูกใจกระถางไหน หมายเลขไหน ก็แจ้งคุณพ่อค้าได้นะคะ ที่เบอร์ 0876115169 เบอร์นี้ก็จะเป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งไลน์สามารถทักทายสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมอื่นๆเข้ามาได้นะคะ หรือว่าอยากดูหน้าไม้นะคะ ในแต่ละกระถางที่คุณลูกค้าสนใจก็สามารถทักสอบถามคุณพ่อค้าได้เลย มาดูนะคะ รายละเอียดในแต่ละกระถางกันเลยจ้ะ ลูกไม้กระถางนี้กระถางที่1นะคะ กระถาง8นิ้วให้ดูโทนสีทรงใบ มีความด่างๆเปลือกๆประมาณนี้นะคะ ให้ดูไซส์กระถาง8นิ้วเนาะ นี่เลยนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่1จ้า กระถางนี้หมายเลขที่2นะคะ โทนสีชมพูมีความด่างๆเปลือะนะคะ ให้ดูเฉดสีแล้วก็ทรงใบ ให้ดูโทนสีด้านล่าง เลี้ยงนอกตู้นะคะ กระถาง8นิ้ว ราคาที่แม่ค้าแจ้งเป็นราคารวมค่าจัดส่งให้แล้วนะคะ โดยปกติแล้วกระถาง8นิ้วที่แม่ค้าจัดส่งอยู่นะคะ ราคาค่าจัดส่งก็จะอยู่ราวๆประมาณ 80 ถึง 100 ต้นๆนะคะ ยังไงก็ฝากพิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอนะคะ กระถางนี้กระถาง8นิ้วนะคะ ลูกไม้กระถางที่2จ้า ลูกไม้นะคะด่างๆโทนสีเข้มๆกระถางนี้กระถางที่3นะคะให้ดูหน้าไม้เฉดสี ให้ดูขนาดเนาะ กระถาง8นิ้วนะคะ กระถางที่3จ้ะ ลูกไม้นะคะด่างๆกระถางนี้ใบกลมๆนะคะ กระถางที่4ให้ดูนะคะเฉดสีทรงใบ มีความเปลือะๆนี่โทนสีชมพูนะคะ ลายปลาคาร์ฟด้วยนะคะนี่ กระถางนี้ลำดับที่4นะคะ ให้ที่250 บาทจ้ะ กระถางที่5นะคะ ให้ดูโทนสีสีชมพูหวานๆกระดูกจะเป็นสีเขียวเข้มๆแบบนี้นะคะ กระถาง8นิ้วแม่ค้าทำการจัดส่งให้ทั้งกระถาง ให้ดูขนาดนะคะนี่ ประมาณนี้นะคะ อันนี้จะอยู่ในส่วนของ กระถางที่5ลูกไม้กระถางที่6นะคะ ให้ดูหน้าไม้เฉดสีโทนนะคะ ให้ดูกอแน่นมากนะคะ ขนาดของหัวด้านล่างนะคะ แม่ค้า ไม่แน่ใจนะคะ ว่าขนาดของหัวด้านล่างจะมีขนาดใหญ่โตแค่ไหนนะคะ เดาได้ด้วยสายตาคือทุกกระถางมีหัวหมดแล้วนะคะ สร้างหัวหมดแล้ว เนื่องจากว่าเป็นไม้ข้ามปีตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ เลี้ยงข้ามในส่วนของฤดูหนาวที่ผ่านมานะคะ ผ่านช่วงจำศีลของ บอนสีมาแล้วเนาะขนาดของหัวด้านล่างเนี่ยก็คือ จะต้องมีหัวที่ค่อนข้าง ขนาดของหัวด้านล่างนะคะ ก็ไม่ได้แงะไม่ได้แกะดูเนาะก็สร้างหัวมาแล้วในทุกๆกระถางนะคะยังไงก็ฝากพิจารณาได้ตามที่แม่ค้านำเสนอ ลำดับที่6จ้ะ ลูกไม้ลำดับที่7นะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาดนะคะให้ดูด้านล่าง หน่อด่างสวยมากนะคะ โทนออกไปโทนสีส้มๆนะคะ โทนสีนี้นะคะ ไม่ค่อยมีหน้าไม้โทนสีนี้มากนักสักเท่าไหร่นะคะ ให้ดูหน้าไม้โดยรวมนะคะ ให้ดูขนาด กระถางนี้กระถางที่8จ้า ในส่วนของกระถางนี้จะอยู่ลำดับที่7ค่ะ ลูกไม้ลำดับที่8นะคะ ฟอร์มพุ่มๆเตี้ยๆให้ดูนะคะ มีความด่างๆสวยๆแบบนี้เลยที่สำคัญมีดอกให้แล้วนะคะ ให้ดูหน้าไม้ในแต่ละต้น หน้าไม้สวยมาก โทนสีก็สวยนะคะ มีความ ด่างๆ ประมาณนี้ นะคะให้ดูขนาดให้ดูไซส์เนาะ กระถาง8นิ้ว ลำดับที่8จ้า ลูกไม้กระถางนี้จะอยู่ลำดับที่9นะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด มีดอกมาแล้วนะคะ หัวด้านล่างนะคะ ลำดับที่9จ้ะ ลูกไม้กระถางนี้ลำดับที่10นะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูเฉดสี ให้ดูหน่อแล้วก็กอ ลูกไม้กระถางที่10นะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูเฉดสี ให้ดูฟอร์มกอนะคะสามารถแยกหน่อ หรือว่าเปลี่ยนเป็นกระถางดินเผานะคะ กระถางใหญ่ขึ้นเนาะให้เขาเป็นฟอร์มกอสวยๆได้เลยนะคะ บางที เนื่องจากหัวนะคะ แล้วก็หน่อที่ลูกค้าเห็น ถูกอัดแน่นอยู่ในกระถาง8นิ้วแบบนี้นะคะ พื้นที่ในการหาอาหารเขาก็จะไม่เพียงพอนะคะ บอนสีเนี่ยรากเขาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะคะ ยังไงเปลี่ยนไซส์เป็นขนาดกระถางใหญ่ เขาจะได้มีพื้นที่ในการหาอาหารเพิ่มมากยิ่งขึ้น หน่อหรือว่านะคะสีความสดนะคะ เขาก็จะได้มีเพิ่มมากยิ่งขึ้น ลำดับที่10จ้ะ ลูกไม้ด่างกระถางนี้ลำดับที่11นะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้โดยรวม ให้ดูสีค่ะ แต่ละใบนะคะ โทนสีจะ ประมาณนี้เลย กระถางนี้ก็ถือว่าสวยนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์มากๆ โทนเฉดสีแล้วก็ทรงใบ ลำดับที่ 11 จ้า ลูกไม้กระถางนี้จะอยู่ลำดับที่ 12 นะคะ ทรงใบ อันนี้เฉดสีค่ะ ที่สำคัญมีดอกแล้วด้วยนะคะ บอนสีที่จะเริ่มมีดอกเนี่ยส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีอายุตั้งแต่ 6 เดือน 7 เดือน 8 เดือนขึ้นไปนะคะ บางสายพันธุ์บางต้นเนี่ยอายุเลย 1 ปีนะคะ ถึงจะเริ่มให้ดอก ให้ดูจากขนาดแล้วก็นะคะ ดูจากที่ให้ดอกไปแล้ว นี่เลยนะคะ กระถางนี้ก็จะอยู่ลำดับที่ 12 จ้ะ ลูกไม้ลำดับที่ 13 นะคะ ใบแข็งมากนะคะ ใบแข็ง นี่ใบแข็งใบหนาก้านใบเขาจะแข็งแรงมากๆนะคะ กระถางนี้จะอยู่ลำดับที่ 13 นะคะ ลูกไม้ลำดับที่ 14 นะคะ ให้ดูพื้นจะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ มีจุดขาวเล็กๆกระจายทั่วใบ ทรงใบนะคะ ก็จะมีความด่างๆแบบนี้นะคะ ด้านล่างแม่ค้ามีติดบอนใบหอกไปให้ด้วยนะคะ เป็นกอๆแบบนี้เลยลำดับที่นะคะ กระถางนี้จะอยู่ลำดับที่ 14 จ้ะ ลูกไม้กระถาง 8 นิ้วนะคะ กระถางนี้จะอยู่ลำดับที่ 15 นะคะ ให้ดูเฉดสีแล้วก็ทรงใบ ให้ดูโทนนะคะ ออกไปโทนสีดำเลยนะคะ ในส่วนของต้นนี้ ให้ดูอีกต้นนะคะ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาดนะคะ กระถางที่ 15 จ้ะ กระถางนี้ลำดับที่ 16 นะคะ หน้าไม้โดยรวมพื้นใบนะคะ ให้ดูขอบมีขอบแดงมีจุด ข้อดีของไม้เลี้ยงนอกตู้นะคะ เขาก็จะเป็นพุ่มๆนะคะ ไม้ฟอร์มจะเตี้ยไม่ยืดไม่โยงไม่ยืดนะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะ ความเป็นกอแน่นมาก ลำดับที่ 16 จ้ะ กระถางนี้ลำดับที่ 17 นะคะ แม่ค้าให้ดูเฉดสีให้ดูโทน ให้ดูในส่วนของทรงนะคะ ทรงใบ ประมาณนี้ กระถาง 8 นิ้ว ให้ดูภาพรวม ลำดับที่ 17 ค่ะ กระถางนี้ลำดับที่ 18 นะคะ ให้ดูหน้าไม้นะคะ ลักษณะนี่เลย มีดอกแล้วนะคะ ดอกที่1ค่ะ แล้วก็มีดอกที่2ขนาดของหัวนะคะ โตมากแล้ว ลำดับที่นะคะ กระถางนี้ จะอยู่หมายเลขที่18จ้ะ ลูกไม้ลำดับที่19นะคะ โทนสีจะสว่างแบบนี้เลย พื้นใบนะคะ แล้วก็เส้นกระดูก ให้ดูความเป็น หน่อแน่นมากนะคะ กระถาง8นิ้วแม่ค้าจัดส่งให้ทั้งกระถาง ให้ดูเฉดสี ค่ะ กอแน่นๆเลยนะคะ กระถางนี้จะอยู่ลำดับที่19จ้ะ กระถางที่20นะคะ ไม้ฟอร์มเล็กฟอร์มเตี้ยเนาะ เป็นพุ่มๆนะคะ นี่ หน่อแน่นมากนะคะ อยู่ด้านล่างคราบขาวๆนี่จะเป็นคราบน้ำนะคะ อัญญาบอนสีเราใช้น้ำบาดาลในการรด ก็อาจจะมีทิ้งคราบขาวๆเอาไว้ให้เห็นบ้างนะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อต้นไม้เนาะ ลำดับที่20จ้ะ กระถางนี้ลำดับที่21นะคะ ให้ดูหน้าไม้ ให้ดูความเป็นพุ่ม นะคะ กระถาง8นิ้วเนาะ จะส่งให้ทั้งกระถาง นะคะ ราคารวมค่าจะส่งให้แล้วที่กระถางละ250บาทนะคะ แล้วก็กรณีเก็บเงินปลายทางก็ไม่ได้ทำการบวกเพิ่มค่ะ ลำดับที่21จ้ะ ลำดับที่22ค่ะ หน้าไม้ใบจะมันๆเงาๆแบบนี้นะคะ พิจารณาได้ตามที่แม่ค้านำเสนอได้เลยด้านล่าง นอกจากจะกอแน่นแล้วนะคะ ประเมินได้นะคะด้วยตาเปล่านี่คือ หัวจะโตมาก กระถางนี้จะอยู่ลำดับที่22จ้ะ ลูกไม้กระถางนี้ลำดับที่23นะคะ ให้ดูหน้าไม้โดยรวม ให้ดูความเป็นพุ่มๆใบเขาจะดกมากนะคะ อันนี้แม่ค้าให้ดูภาพรวม เฉดสีแล้วก็ทรงใบ นะคะ มีความเปลอะๆประมาณนี้ กระถางนี้จะอยู่ลำดับที่23จ้ะ ลำดับที่24นะคะ หน้าไม้จะประมาณนี้ให้ดูเฉดสี ความเป็นพุ่มๆ ลำดับที่24จ้ะ ลูกไม้กระถางนี้ลำดับที่25นะคะให้ดูหน้าไม้ เป็นดอกแล้วนะคะอันนี้คือบานพร้อมผสมนะคะ ไปถึงคุณลูกค้าเนี่ยก็อาจจะนะคะร่วงโรยไป เดี๋ยวยังไงกรณีที่เขาเป็นดอกนะคะเขาจะแซม ถ้าดอกนี้ร่วงไปแล้วนะคะเขาก็จะแซมด้วยการให้ใบมา1ใบนะคะหลังจากนั้นเขาถึงจะให้ดอกอีกรอบหนึ่งนะคะยังไงก็รอผสม เกสรในรอบหน้าก็ได้นะคะกรณีที่หลายท่านอยากทดลองนะคะ กอแน่นมากนะคะให้ดู หน่อเยอะกอแน่นนะคะขนาดหัวนี่ก็น่าจะ ใหญ่โตเอาการนะคะกระถางนี้จะอยู่ลำดับที่25จ้ะ ลูกไม้ลำดับที่26นะคะโทนสี นี่ อันนี้นะคะ สะดือตรงนี้จะเป็นสีดำเลยขอบจะเป็นขอบดำนะคะ เป็นสีเขียวๆแบบนี้เนาะส่วนต้นนี้นะคะ ทรงใบจะออกไปโทนสีเหลืองๆนะคะ ให้ดูฟอร์ม กระถาง6นิ้วเนาะ ลำดับที่26จ้ะ กระถางนี้จะอยู่ลำดับที่27นะคะให้ดูหน้าไม้ ข้อดีของไม้เลี้ยงนอกตู้เนี่ยคือเขาจะเป็นพุ่มๆแบบนี้นะคะให้ดูทรงใบโทนสีจะเป็นเข้มๆนะคะ ว่างตรงนี้เนาะก็จะออกเป็นโทนสีเหลืองนะคะตัดกัน สวยมากนะคะและที่สำคัญก็ให้ดอกมาแล้วเช่นกันนะคะ กระถางนี้จะอยู่ลำดับที่27ค่ะ ลำดับที่28นะคะให้ดูเฉดสีแล้วก็ทรงใบ ใบจะสวย แม่ค้าให้ดู ขนาดนะคะมีดอกแล้วเช่นกัน กระถางนี้ลำดับที่28จ้ะ ลูกไม้ลำดับที่29กระถางนี้สวยมากนะคะ ดูจากโทนสีและที่สำคัญเขามีความหลากหลายในกระถางนะคะอันนี้ โทนสีนี้นะคะเขาก็สวยแล้วเนาะให้ดูโทนสีนี้นะคะ นี่ โทนสีนี้เด่นมากนะคะใบแข็ง นี่ใบแข็งแล้วก็ใบหนา นะคะใบแข็งใบหนา มีโทนสีนี้ด้วยนะคะ ลำดับที่นะคะกระถางนี้ลำดับที่29จ้า EP นี้ขออนุญาตนะคะ จบท้ายกันที่กระถางนี้เนาะ ไม้ใบกลมๆนะคะ ลายปลาคาร์ฟที่สำคัญก็มีดอกให้แล้วเช่นกันนะคะ กระถางที่ 30 กระถาง 8 นิ้ว ราคา 250 บาท รวมค่าจัดส่ง รวมเก็บเงินปลายทางให้แล้วนะคะ นี่เลยสวยๆแบบนี้ กระถางที่ 30 จ้ะ ในส่วนของ EP นี้แม่ค้าก็ต้องขออนุญาตจบการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เช่นเดิมนะคะ ส่งความปรารถนาดีนะคะ จากทางบ้านสวนอัญญาบอนสีไปถึงคุณลูกค้า แล้วก็หลายๆท่านนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปเนาะสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ เดินทางใกล้ไกลขึ้นรถลงเรือก็ขอให้ถึงจุดมุ่งหมายโดยสวัสดิภาพ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ มีความสุขสวัสดี สวัสดีจ้า